สวัสดีครับนี่ก็มาหอดคันที่สองนะครับ เป็นคูโบต้าเด้อพี่น้องคูโบต้าสามสิบสี่นะครับสามสิบสี่ศูนย์แปดสามสิบสี่แรงนะครับรุ่นเก่านะครับ หัวเหลี่ยมนะครับ นี่บ่มีคานนะครับรุ่นบ่มีคานบ่มีใบมีดนะครับ ก็สามารถติดตั้งให้ได้นะครับ สวยงามแข็งแรงคือเก่านะครับ นี่นะครับเห็นแล้วครับ มาโยกไข่เบิ้งนะครับนี่เบิ้งข้างหน้านะครับ รูปทรงสวยงามกระทัดรัดนะครับ แข็งแรงนะครับ ใส่งานได้คล่องตัวแน่นอนนะครับนี่นะครับรถรุ่นเล็กนะครับเฮ็ดให้ได้ทุกรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่พี่น้องติดตั้งนะครับรถรุ่นใดนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อครับเด้อ สวยๆเลยนะครับ สีเขียวนะครับ คอนโทรลอย่างอยู่สมดุล ใกล้ๆมือเลยนะครับใส่งานของโตแน่นอนนะครับ ตรง ไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ ยกเลยสูงนะครับเลยหลังคาลงรถต่างหลายเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อยู่บ้านอยู่บ้านยังครับเนี่ย
ไข่น้ำ
หนองไข่น้ำตำบล
อ่า
กะหาดอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมินะครับ
เนื้อสง่า ชัยภูมิ
นี่นะครับผู้ใดอยู่ไกลก็มาเบิ้งได้นะครับ งามบ่ครับงามบ่
งาน
<laughs> สมกับการรอคอย
ตีโลเปาะด้วย
<laughs> นี่เข้า
รถรถน้อยไปเลยน่ะ
เข้ากับตัวรถนะครับเฮ็ดให้พอดีกับตัวรถนะครับ
นี่แหละมันน้ำหนักไม่มาก
ครับบ่หนักรถนะครับ ครับผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คันแรกของหมู่บ้านป่ะเนี่ยครับ
จ้ะ
ขั้นแรกของหมู่บ้าน
ขั้นแรกของหมู่บ้าน
ของหมู่บ้านเลยนะครับคันแรกนะครับ แล้วก็บ่มีค้านพร้อมนะครับบ่ <laughs> เฮ็ดยากในจักหน้อยนะครับ
เล่าให้เขาฟังอยู่ทางตะวันตกบ้านนี่แต่ว่าไม่ได้โทรไปบอกเขาเขาก็ว่าอยาก
ครับเดี๋ยว ค่อยให้เขามาเบิ่งตัวแท้เลย
เดี๋ยวเขามาเห็นนะเขาอยากติดแล้วโทร
ครับ
แต่ว่าของเขาของป๋าเป่านะของ
ไปเอา อืม
นี่ครับสวยงามนะครับ
อะไรสามสิบ
สามสิบหก
สามสิบหก
สามสิบหกซ้ำๆกันนี่แหละครับ
จ้ะ
เข้ากันนี่แหละ
นี่ครับติดได้ทุกรุ่นนะครับ
น่ารัก
นี่ครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะเตรียมตัวขึ้นภาคเหนือนะครับ ที่ไปจังหวัดใดเนี่ยก็ถ้าติดตามชมนะครับเด้อ ขึ้นเหนือแล้ว นะครับ
เป็นนะเป็นนาเฮียนทุกผู้ไหม
<laughs> นี่นะครับ เป็นรถน่ารักเลยที่เนี่ย <laughs> นะครับ สวยงาม
พื้นได้ได้อยู่เนี่ย
นี่นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ